สวัสดีแฟนคลับลุงดิษฐ์ครับ ลุงดิษฐ์มานำเสนอว่าปัญหาของประเทศนะครับ ปัญหาของประเทศไทยคือองค์กรอิสระครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคิดเห็นเช่นเดียวกับลุงดิษฐ์ครับ องค์กรอิสระของประเทศไทยจะยุบได้ก็ต่อเมื่อมีการแก้รัฐธรรมนูญเท่านั้น เพราะฉะนั้นครับ เวลาพี่น้องจะเลือกนักการเมือง เวลาจะเลือกพรรคการเมืองให้เลือกพรรคที่มีเจตจำนงที่ต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปทำอะไรเลย เพราะถ้าแก้รัฐธรรมนูญฉบับเฮงซวยนี้ได้ ประเทศไทยมันจะพลิกโฉมไปเลย ขบวนการขององค์กรอิสระที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ร่วมในการตรวจสอบ แล้วมันก็กระทำการใดๆโดยไม่สนใจความรู้สึกประชาชน มันสมควรยุบทุกองค์กร การได้มาขององค์กรอิสระผ่านการได้มาโดยสว การได้มาโดยสวมีปัญหามากมาย มีการเรียกไป เพราะว่ามีรายชื่อเข้าข่ายหัวเข้าข่ายโกง ขบวนการกฎหมายดำเนินการล่าช้า ผู้ที่ดำเนินการก็คือองค์กรอิสระที่ดำเนินการแบบล่าช้า เพราะว่ามันมีการเอื้อประโยชน์ช่วยเหลือกันหรือไม่ ขบวนการดึงเวลา ขบวนการยื้อเวลา ขบวนการที่จะเตะถ่วงเพื่อให้สวปัจจุบันสามารถเลือกคณะกรรมการองค์กรอิสระที่เหลืออยู่ทั้งหมดให้ครบ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นองค์กรอิสระในประเทศไทยไม่สมควรมีอีกต่อไป ไม่สมควรมีมีปัญหาที่ต้องแก้อย่างเดียวคือแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้น ถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีทางเป็นไปได้ พี่น้องก็จะอึดอัดประเทศชาติจะถูกล็อกอยู่อย่างนี้ตลอดไป แล้วองค์กรอิสระก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของคนมีอำนาจต่อไปอีกหรือไม่พี่น้อง เพราะนั้นพี่น้องครับ ถ้าจะเลือกพรรคการเมืองให้เลือกพรรคที่มีเจตจำนงและมีความชัดเจนและมีความจริงใจต่อประชาชนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ พี่น้องครับ แสดงความคิดเห็นมาครับว่าสิ่งที่ผมพูดถูกต้อง